นี้เยอะอันนี้คือคนที่ให้มาลัยคนนี้คนที่ให้มาลัย
อ๋อโอเค อัน อันนี้คนที่ขอเพลง
อันนี้คือพิธีการคุณเกี่ยว อ่ะอีกสักเพลงหนึ่งครับเดี๋ยวจะอาจจะมีการ มอบมาลัยแล้วก็จะมีเค้กด้วย
ได้ครับได้ครับมา
นะครับอีกสักเพลงหนึ่งกันแล้วกัน
อ่ะยามท้องครับยามท้องครับ
เมื่อกี้ ต้องขออภัยจริงๆครับเมื่อกี้ผม ถอยหลังไปชน
นะครับ
พี่สาวคนนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยจริงๆนะครับบาดเจ็บไหมครับถ้าบาดเจ็บเบิกค่ารักษาพยาบาลได้ห้าหมื่นนะครับเนี่ย
ได้เลยครับ
เดี๋ยวพอบอกห้าหมื่นไอ้เจ้านี่ตาลอยเลยได้นะครับ ขออภัยนะครับขอโทษนะครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงนี้ขอเวลา
อ่าขอเรื่องเรื่องคนไหนนะครับ
ทำไมฮะ
พี่คนนั้นเหรอครับ อันนี้ตั้งใจป่ะเนี่ย
อะไรฮะ
อะไรเนี่ย เอาโทษทีไม่โทษทีครับเหยียบเหยียบมือใครนะฮะ อ๋อเหยียบมือแล้วโอ้ไม่ก็ไปวางมือนะถ้าบนเวทีแล้ว
เนี่ย ขออภัย
อะไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ไปถอยหลังชนใครเมื่อกี้
ขอ อะไรนะ
ถอยหลังคนไหนครับตรงไหนครับ
นั่นแหละนั่นแหละก็ผมต้องทองแหละผมถอยหลังไปเหยียบเขา
คนไหนฮะ อ๋อเสื้อแขนอ๋อขอมือนะเสื้อยาวๆนี่มา ขอมือหน่อยครับคนไหนครับเอาคนนี้ใช่ไหม
เนี่ย ครับ
อันนี้ตั้งใจวะเนี่ย คนอื่นตั้งเยอะแยะเนี่ยพี่ไปชนชนพี่เขานั่งเลยทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่มีใครที่อยากจะรู้จักกันแล้วก็ถอยหลังไปเหยียบกันหรอกครับ
มันเป็นเทคนิคไง
อ๋อ
เป็นเทคนิคไง
มันเป็นเทคนิค
อ่าวันนี้แบบตั้งใจไปชนเนี่ย
เหมือนกับเมื่อกี้ที่คุณตั้งใจจะเหยียบมือแม่เขาเนี่ย
อันนี้ไม่ใช่อันนี้คนละเรื่องอันนี้อันนี้ไม่เห็นจริงครับ
เนี่ยพอพอน้องนันเผลอไปไปไปเหยียบโดนมือนิดนึงแม่บอกไม่เป็นไรจ้าลองไปได้ใหญ่ดูสิอ่ะ
ใช่ ไอตอนแรกผมไม่แปลกใจเลยนะว่าเอ๊ะทำไมอาจจะเป็นเมื่อเป็นแม่แม่คนไหนเออเพราะมันมันแม่แม่เยอะใช่ไหมฮะ
ครับ อ่า
พี่พี่พี่ก็เลยแบบจะไปชน
คุณก็อย่ามุ่งสิ
แต่ผมไปดูแล้วไม่น่าใช่แล้วนะพี่พี่คนนั้นเนี่ย
พอดีพอดีผมคุยอยู่กับแม่แม่อยู่ไงแล้ว
เออ อ๋อ
พี่สาวก็เดินมาข้างหลังผมไม่เห็น
อ๋อครับ
ผมเลยถอยไปเบิกค่าค่าบาดเจ็บสัก
ครับผม พี่เลงตอนนี้เขาเดินมาหรือเปล่า อ่ะซื้อเลยพี่
ครับผม
โอเคโอเค
อีกสักเพลงหนึ่ง
ฮะ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังหาโน้ตอยู่ครับผม
พี่ โอเคครับไม่มีโน้ตไม่เป็นไรนะครับ
เอาอะไรยามท้อของมีเธอใช่ไหมขออนุญาตนะครับที่จริงแล้วมีคนขอเพลงหลายหลายเพลงมากแม่เรนูก็ขอขึ้นมานะครับ
อ่ะมีอะไรขอไม้หมดวันนี้ครับ
อ่า
วันวันนี้เอาวันนี้เรื่องของเรื่องคืออ่าเมื่อคราวที่แล้วที่ร้องด้วยกันคือวันนั้นรีบไปที่พิษณุโลกครับ
อ่า
แม่แม่แม่เจ้าภาพแม่ดาก็บอกวันนี้ขอแบบแถมให้หน่อยอย่างเงี้ยครับ
อ่าแถมได้
ครับวันนี้มีเวลาถึงกี่โมงครับแม่ครับ ครับ ฮะ บ่ายสองนี่คือร้องเสร็จ
ร้องเสร็จ
เขาให้ออกที่นี่จากนี่กี่โมงครับ
เออเขาไล่ออกเลยละเขาปิดประตูหนีแล้วละไม่ให้เราไปไหนละ ดูที่เนี่ยพนักงานเขาก็ยืนรออยู่แล้วนะเห็นไหมนะ โอเคอาจารย์มาเลย
คุณแม่นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บขานั่งก่อนนั่งก่อน แล้วจะมอบแล้วเหรอ
เดี๋ยวจบไปนี้เดี๋ยวเรามอบอะไร
โอเคครับนั่งก่อนครับไม่ต้องรีบ ที่รออยากขอคนดี สองแขนที่มี สองขาที่ยังยืนสู้ จับมือกันไว้ ก้าวไปเส้นชัยรออยู่ ขอเพียงมีเธอเคียงคู่ ยืนสู้ในยามหมดแรง บากบั่น สู้งานในเมืองกรุงใหญ่ บางครั้งน้ำตา ขอบคุณครับ จะสู้ไม่ท้อเพื่อลบรอยความจนที่แกล้งขอเพียงมีเธอแก้มแดง จะลบกำแพงความจน สองใจร้องกันพากัน วันนี้วันนั้น วันไหนๆให้เธอ อดทน สัญญาด้วยใจ ลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชน เคียงคู่กันไปสองคน อย่าสับสนจะทนเพื่อเธอ สิ่ง ที่รอขอใจคงดี ความฝันที่มี วันนี้พี่มีล้น ให้เธออดทนคอยเป็นกันชนเมื่อพี่เจอ เส้นชัยไม่ไกล หรอกเธอ คงเจอ ถ้าเธอร่วมฝัน ขอบคุณครับ สองใจ พากัน วันไหน ให้เธอ อดทน สัญญาด้วยใจลูกผู้ชายจะพร้อมเดินชน เคี ยงคู่กันไปสองคน อย่าสับสนจากคนเพื่อเธอ สิ่ง ที่รอคอยใจคนนี้ ความฝันที่มี วันนี้ที่มีล้น ให้เธออดทนคอยเป็นกันชนเมื่อพี่ยืนเธอ เส้นชัยไม่ไกล รอเธอ คงเจอ ถ้าเธอร่วมทาง ขอบคุณมากครับ
ยามท้อขอมีเธอ นี่คือบทเพลงที่มาจากหัวใจครับ